กำหนดรู้ทุกข์ละสมุทัย การที่จะมากำหนดรู้ทุกข์การที่จะมาละสมุทัยได้โยมก็ต้องมีอะไร มีมรรค มีศีลสมาธิปัญญานะ มันถึงจะกลับมาทำกิจกับทุกข์ได้ถูกต้องนะถ้าโยมไม่มีกำลังของความตั้งมั่นมันจะกำหนดรู้ทุกข์ได้ยังไงมันก็เป็นทุกข์เนี่ย มันต้องมีกำลังของความตั้งมั่นมีกำลังของความปกติมีกำลังของสติอย่างว่องไว มันถึงจะมากำหนดรู้ทุกข์ได้ จะมีกำลังของความรู้พร้อมนุ่น รู้ยิ่งนุ่น อภิญญายะแต่เบื้องต้นมันต้องอาศัยความสงบ อุปสมายะเห็นไหมเพื่อความสงบ อภิญญายะเพื่อความรู้ยิ่ง สัมโพธายะเพื่อความรู้พร้อมนู่นมันถึงจะมากำหนดรู้ทุกข์ได้ แต่เบื้องต้นต้องให้มันสงบก่อน ให้มันตั้งมั่นขึ้นมาก่อน หน้าที่ของเรา ก็คือ ศีลสมาธิปัญญาปัญญาศีลสมาธิ เจริญตรงนั้น ปฏิบัติตรงนั้น พอมันมีกำลังแล้ว มันจะมากำหนดรู้ทุกข์ได้ กำลังของศีลกำลังของสมาธิกำลังของปัญญา มันจะมากำหนดรู้ทุกข์ได้ พอสิ่งเหล่านี้มันมีกำลังแล้วศีลสมาธิปัญญา มีกำลังแล้วมันจะมาละสมุทัยได้ สมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์ใช่ไหมกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ความอยากมีอยากเป็นความไม่อยากมีไม่อยากเป็น นะ มันจะมาละได้ ต้องมีศีลสมาธิปัญญาจะมา ตัดตัณหาได้ก็ต้องมีอาวุธอาวุธคือศีลสมาธิปัญญา เห็นไหม เอาอย่างเช่นเจาะสภาวะก็ได้สมมุติว่าเราเจริญอานาปานสติ เจริญอานาปานสตินี่เป็นมรรคใช่ไหม เป็นสติปัฏฐานใช่ไหม การทำนั้นยังเป็นความเพียรใช่ไหม เห็นไหม การที่มีสติรู้ลมเป็นศีลใช่ไหมไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนคนอื่น เห็นไหมเป็นศีลแล้ว การที่รู้ลมรู้ลมรู้ลมเป็นสมาธิใช่ไหมมีความตั้งมั่นอยู่กับอารมณ์เดียว อยู่กับ การรู้ลมเป็นความตั้งมั่น เห็นไหม การที่รู้ลมรู้ลมนี่เป็น สติใช่ไหม เป็นกายคตาสติใช่ไหม เป็นสติปัฏฐาน เนี่ย เป็นอะไรล่ะใช่ไหม เป็นมรรค เอาการรู้ลมเป็นมรรคก็ได้ เป็นมรรคอะไร รู้ลมเป็นทำไมถึงเป็นมรรค เพราะการรู้ลมมันเป็นสติ ก็เลยจัดอยู่ในมรรค การรู้ลมเป็นสติเลยจัดอยู่ในมรรคนะ เพราะถ้ามีสติปั๊บในขณะที่หายใจเข้าหายใจออก เราฝึกอานาปานสติเพื่ออะไร เพื่อให้เกิดสติ ไม่ได้มาเพื่อเอาลมนะ เพื่อให้มันเกิดสติ เพื่อให้มันเกิดภาวะของความตั้งมั่นเนี่ยเป็นมรรค มรรคมันจะมีกำลังขึ้นมา หรือศีลสมาธิปัญญาจะมีกำลังขึ้นมา พอมันมีกำลังแล้ว พอมันมีกำลังแล้วมันก็จะมาเห็น ลมนี่คือกองทุกข์ เห็นไหม เห็นมันเข้า เห็นมันออก เห็นมันเข้า เห็นมันออก โดยสิ่งเหล่านี้มันทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้ ลมหายใจเข้าไม่นานมันก็ออก หายใจเข้าไม่นานมันก็ออก หายใจเข้าไม่นานมันก็ออกนี่ เห็นไหม เนี่ยมันแสดงทุกข์นั่นน่ะนะ แสดงทุกขังเลยนั่นน่ะ นี่แหละ ถ้าโยมมาเห็น โอ้ นี่ลมหายใจเนี่ยมันเป็นธรรมชาติเข้าออกเข้าออกนี่ ลมหายใจเนี่ยมันไม่เที่ยง มันเข้ามันออก มันเข้ามันออกเนี่ย เห็นทุกข์ไหมล่ะทีเนี้ย เห็นทุกข์ใช่ไหม เห็นทุกข์ใช่ไหม เนี่ย การที่รู้ลมนั่นแหละคือรู้ทุกข์ เวลามันหลุดออกจากลมมันไปเพลินไปคิด หรือไปตามอำนาจของความเพลินเพลินไปตามรูปเสียงกลิ่นรส แล้วมีสติระลึกรู้ปั๊บ แล้วก็กลับมาลม ระลึกรู้ปั๊บก็เป็นสติ ระลึกรู้ว่า อ๋อ ตอนนี้มันกำลังคิด กำลังเพลิน ปั๊บมีสติ พอมีสติขณะหนึ่ง ความเพลินเหล่านั้นมันดับลงไปขณะหนึ่งก็เป็นนิโรธะ เห็นไหม แล้วมันก็กลับมาลมอีกเหมือนเดิม ก็เป็นการกำหนดรู้ทุกข์ เป็นการเจริญมรรคอยู่ในตัวด้วย เป็นการละสมุทัยอยู่ในตัวด้วย เห็นไหม อริยสัจสี่มันกองกันอยู่ตรงนี้หมด การที่เราเห็นลมเป็นธรรมชาติเข้าออกเข้าออกเข้าออก โอ้ นี่ลมไม่ มันทนอยู่สภาพเดิมไม่ได้นี่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย แต่มันก็มีสติกำหนดรู้อยู่นั่นแหละ เขาเรียกว่ากำหนดรู้ทุกข์ การที่มันหลุดออกไปแล้ว หลุดออกไปเพลิน แล้วโยมรู้ แล้วก็ละความเพลินนั้น กลับมาหาลมได้ นั่นแหละคือละสมุทัย ในการละสมุทัยได้ขณะหนึ่งก็เป็นนิโรธขณะหนึ่ง เอา ในการกำหนดรู้ทุกข์ได้ขณะหนึ่งก็เป็นนิโรธ เพราะมันไม่มีตัณหา เข้าใจไหม นั่นแหละอริยสัจสี่มันอยู่ตรงนั้นหมดเลย มันไม่มีตัณหา ถ้าไม่มีตัณหา มันนิโรธ ถ้าไม่มีตัณหา ถ้าหมดไป ถ้าละตัณหาหมดไปได้ ถ้าละตัณหาได้ขณะหนึ่งก็เป็นนิโรธะขณะหนึ่งเนาะ นี่แหละ ก็แสดงว่าภาวะของความดับทุกข์นี่ ภาวะของ อมตะหรือภาวะของนิพพานเนี่ยมันมีทุกๆขณะในเวลาที่เราละความเพลินได้ ใช่ไหม มันมีทุกๆขณะนะ แต่มันเป็นขณะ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 นั่นเอง นิโรธเป็นสิ่งที่ควรทำให้แจ้งเห็นไหม มันมีทุกๆขณะนะโยม ภาวะที่มันเป็นอมตะเนี่ยมันเป็นพื้นหลังระหว่างรูปกับนามที่เราทำงาน เราเอารูปเอานามมาปฏิบัติอยู่ใช่ไหม พอปฏิบัติแล้วมันช้าเข้าช้าเข้ามันก็จะเห็นช่องว่างระหว่างกลางระหว่างรูปกับนามเนี่ยก็แสดงว่าช่องว่างระหว่างกลางเนี่ยมันเป็นภาวะที่เป็นอมตะ ที่มันเป็นภาวะไม่ปรุงแต่ง เห็นไหม พอเราไม่เพลินกับรูปไม่เพลินกับนามได้เนี่ยเราก็เห็นระบบทำงานของมัน พอไม่เพลินไปไหนมันก็เริ่มเห็นช่องว่าง นี่แหละภาวะนิพพานคือช่องว่างระหว่างรูปกับนาม อาตมาจึงเน้นในเรื่องของปัญญามันวางไอ้รูปกับนามเนี่ยมันได้มันก็ปรากฏแล้วนิพพานน่ะนะ หรือเราพยายามปฏิบัติละความเพลินระหว่างรูปกับนามอยู่นี่ มันไปตั้งอยู่รูปละเพลินไปตั้งอยู่นามละ ไม่ยินดีไม่ยินร้ายมันก็ เนี่ยช่องกลางระหว่างสองนิ้วนี่เห็นไหมเนี่ยช่องกลางระหว่างสองนิ้ว มันเป็นภาวะที่ ว่างเปล่า มันเป็นภาวะที่ไม่ปรุงแต่ง มันเป็นภาวะที่ไม่มีอะไรเคลื่อนไปเคลื่อนมาสิ่งที่มันเคลื่อนได้ก็คือรูปกับนามนี่ระหว่างนิ้วชี้สองนิ้วนี่คืออันหนึ่งรูปอันหนึ่งนามนี่ที่มันเกิดเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่นี่เนี่ยไอ้ช่องว่างระหว่างกลางที่มันเป็นพื้นของการ ไอ้สองอย่างนี้ทำงานนั่นแหละนิพพาน ถ้ายังมีความโง่หลงอยู่มันก็ยังติดอยู่นะไอ้ภาวะที่มันเป็นรูปเป็นนามเกิดดับ เห็นไหม ถ้าเรายังเห็นตัวตนยังเห็นว่ามันเป็นตัวเป็นตนอยู่ยังห่างพระนิพพานน่ะ ถ้าเริ่มเห็นว่ามันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนแล้วนั่นแหละ ท่านเริ่มจะไม่ใส่ใจมันแล้วสองตัวมันเกิดดับ นั่นแหละ นะมันจะเป็นอย่างนั้น ภาวะที่มันเป็นอสังขตะนี่มันเป็นภาวะพื้นหลังอยู่ตลอด พื้นหลังอยู่ตลอด เมื่อใดเราละความ ละอวิชชาตัณหาอุปทานลงได้มันก็ชัดเจนขึ้นมาทันที แต่ถ้าเรากำลังฝึกฝนนี่มันจะเริ่มเห็นนะ ทำไมเราถึงมาฝึกศีลสมาธิปัญญาทำไมเราถึงมาเจริญศีลสมาธิปัญญา ศีลเป็นตัวควบคุมพฤติกรรมเพื่อจะไม่สร้างทุกข์ สร้างโทษให้มันเกิดความเดือดร้อนใจใช่ไหม ทางกายทางวาจาหรือทางใจ สมาธิคือความตั้งมั่นใช่ไหม ปัญญานี่ก็คือรอบรู้ในกองสังขารใช่ไหม น่ะเห็นไหม เราจึงมาฝึกไอ้รูปกับนามเนี่ยฝึกก่อนฝึกให้มันมีศีลก่อนในเบื้องต้นเอาไม่เอามันไปเบียดเบียนคนอื่นไม่เอามันไปเบียดเบียนใครระหว่างรูปกับนามเนี่ย ระหว่างกายกับใจเนี่ย หรือระหว่างสังขารที่มันมีอยู่กายสังขารวจีสังขารมโนสังขารเนี่ย ไม่เอามันไปเบียดเบียนให้เอาศีลมาควบคุมพฤติกรรมมันไว้ พอมันเริ่มมีศีลแล้วก็ศีลเป็นเหตุปัจจัยเกิดสมาธิแล้วนี่ความตั้งมั่นขึ้นมาสมาธิคือมาฝึกให้ไอ้ขันธ์ทั้งห้าเนี่ยมัน มาฝึกให้ไอ้ขันธ์ทั้งห้านี่ มันเป็นหนึ่งเดียว ไม่กระจัดกระจาย ให้มันตั้งมั่น แต่เรื่องศีลนี่เป็นการควบคุมขันธ์ห้าไว้ ไม่ให้มันไปเบียดเบียนใคร ควบคุมวาจาควบคุมกาย ส่วนสมาธิมันเป็นการควบคุมใจเพื่อให้มันอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพื่อจะไม่กระจัดกระจายไปทางอกุศล เห็นไหมสมาธิเนี่ย เห็นไหมถ้ามันรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเหมือนกับปั้นที่อาตมากรรมนี่ เป็นหนึ่งเดียวได้เป็นสมาธิ พอสมาธิแล้วก็จะเป็นเหตุให้เกิดปัญญาทีเนี้ยปัญญาไง สมมุติว่ามันรวมกันเป็นหนึ่งมีอะไรแลบขึ้นมันก็เห็นแลบ แลบแลบขึ้นก็เห็นเห็นชัด เห็นชัดเลย พอมันเห็นชัดมันก็ ย่อมเข้าใจว่าโอ๊ย ไหนได้ไม่อยากให้มันคิดมันก็คิด มันแลบขึ้นมาเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็คิด มันก็จะแลบเห็นทีละอย่างแลบดับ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 นั่นแหละปัญญามันจะแทงตลอดมันเห็นแหละ เห็นความจริงแล้ว มันจะทำให้ สมาธิมันจะทำให้รูปกับนามเนี่ย ช้าลง ช้าลง เห็นไหม ช้าลง นั่นท่านจึงว่าสมาธิเนี่ยมันเป็นนิพพานจำลองเลยก็ว่าได้ นิพพานจำลองนะ บางนิพพานบางอย่างเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการข่มว่ามีวิคัมพนะเคยได้ยินไหม นิพพานที่มันเกิดขึ้นจากการข่ม นี่อารมณ์ที่มันข่มไว้เปรียบเสมือนสมาธิก็ได้ ข่มกิเลสไว้ เอาธรรมฝ่ายตรงข้ามไปข่มไว้มันก็เป็นนิพพานนะกิเลสไม่เกิด ใช่ไหมแต่มันยังไม่ใช่นิพพานแท้นะมันยังไม่ใช่นิพพานที่เป็นที่เกิดจากปัญญานะ เนี่ยสมาธินี่เห็นไหม นะพอสมาธิแล้วมันก็จะเห็นระหว่างรูปกับนามนี่เกิดดับช้าลง ช้าลง ช้าลง ถ้าใครไม่มีสมาธิมันจะไปอย่างนี้เลย มันจะไปอย่างเงี้ย มันจะไปอย่างเงี้ยไม่เห็นเลยว่างั้นเถอะไม่เห็นช่องว่าง แต่ถ้ามีสมาธิตั้งมั่นขึ้นมามันจะเริ่มเห็นรูปกับนามช้าลงช้าลง พอมันช้าลงไอ้ช่องว่างนี่ก็เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆพอชัดเจนไอ้เห็นรูปกับนามช้าลงช้าลงโยมก็จะมาเห็นรูปนามชัดเจนว่ามันเป็นสิ่งเกิดดับ เพราะมันเริ่มช้าลงมันก็จะเกิดดับช้าช้าแล้วก็จะมาเข้าใจว่าไอ้สองอย่างนี้เกิดดับ ไม่เที่ยงอนิจจังทุกขังอนัตตาพอเกิดปัญญาเพราะวางสองอย่างนี้ปึ๊บ วางได้มันไปไหนมันไม่มีผู้เข้ามายึดติดระหว่างรูปกับนามเนี่ยมันไปไหนเนี่ยเป็นนิพพาน เป็นเข้าสู่ นิพพาน ก็คือการที่ไม่มีอุปาทานในรูปกับนามอีกแล้ว แต่ถ้าเราเริ่มปฏิบัติมันเริ่มจะเห็นแล้วเห็นพักๆเห็นพักๆยิ่งใครเห็นเกิดเห็นดับระหว่างสองอย่างนี้ มันก็จะเข้าสู่กระแสของพระนิพพานเลย เห็นไหมพระโสดาบันท่านเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาเห็นไหมนามก็เกิดขึ้นเป็นธรรมดาแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดารูปก็เกิดขึ้นเป็นธรรมดาแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดาเห็นไหม ก็เริ่มสัมผัสถึงภาวะของนิพพานได้ แต่ยังไม่แจ้งเท่านั้นเองตกกระแสของพระนิพพาน นั่นแหละมันจะเป็นอย่างนั้นนิพพานก็แสดงว่านิพพานเป็นช่องว่างอยู่ระหว่างรูปกับนาม เห็นไหม ช่องว่างระหว่างรูปกับนาม พอยิ่งไม่ยึดมั่นถือมั่นในรูปกับนามนี่ ไอ้ภาวะนิพพานยิ่งชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆถ้าใครวางได้จนเป็นสมุเฉทนะ จนละไอ้รูปกับนามได้จนเป็นสมุเฉทจนไม่ยึดมั่นไม่มีอุปทานเนี่ยก็นิพพานโดยถาวรเลย ละได้สองอย่างนี้ก็ต้องด้วยปัญญานะไม่ใช่ด้วยการข่มนะ สองอย่างนี้ต้องละมันได้ด้วยปัญญาปัญญาคือเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในรูป อนิจจังทุกขังอนัตตาในนาม แม้แต่ตัวรู้ตัวอะไรก็ตามแล้วเห็นมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหมดเลย ให้รู้โดยสติโดยจิตวิญญาณอะไรต่างๆนานาน่ะ มันต้องมาทิ้งอ่ะ มันต้องมาไม่ยึดมั่นถือมั่นนะเราจะฝึกให้มันรู้ขนาดไหนก็ตามนะจะรู้ละเอียดละออขนาดไหนก็ตามที่สุดแล้วท่านต้องวางรู้ให้มันได้ เพราะรู้นะมันเป็นด่านสุดท้าย เห็นไหมพวกผู้รู้ทำลายผู้รู้เนี่ย มันเป็นด่านสุดท้าย แต่อาศัยผู้รู้แต่ฝึกให้มันเกิดรู้ขึ้นมาก่อนรู้ยิ่งรู้พร้อมขึ้นมา พอทีนี้มันรู้ได้เต็มเปี่ยมแล้ว ก็ เห็น รู้เอง ก็เห็นรู้เองว่า สิ่งเหล่านี้ ก็เป็นอนัตตาเห็นไหม มันถึงจะวางรู้ที่เกิดจากการฝึกฝนขึ้นมาได้ มันมีนะรู้ชนิดที่ว่าฝึกฝน รู้ที่เกิดจากปัญญารู้ที่ มันเป็นการฝึกฝนขึ้นมา พอทีนี้มันชัดเจนมันไม่สงสัยอะไรแล้วก็มาวางรู้เองมาวางผู้ปฏิบัติ มาวางผู้รู้มาวางผู้ ให้มันเหลือแต่รู้ไม่มีผู้นะ ให้มันเหลือแต่รู้ไม่มีผู้ อย่าให้มันมีผู้กับรู้ ให้มันมีแต่รู้อย่าผู้เด็ดขาดนะ อย่ามีผู้เนี่ยนะ แต่ว่าเราอาศัยฝึกให้มันเกิดผู้รู้ขึ้นมาก่อน ใช่ไหมพอมันผู้รู้นี่มันไม่ได้สงสัยกับสิ่งใดๆแล้วก็ เอาผู้ออกจากรู้ซะมีแต่รู้กูไม่มีว่ากัน มันจะมีอย่างเงี้ย นะมิฉะนั้นเนี่ย ที่สุดทั้งหมดทั้งมวลนะถ้าใครเริ่มปฏิบัติได้ขั้นละเอียดแล้ว ต้องกลับมาเห็น รู้ที่มันเกิดจากเจตนาให้ได้ รู้ที่มันเกิดจากการฝึกขึ้นมาให้ได้ หรือเห็นสติ หรือเห็นผู้กระทำ หรือเห็นผู้ปฏิบัติ ต้องเห็นให้มันได้ตัวนี้เพราะเราเนี่ยเอามันไปปฏิบัติ ส่วนมากมันจะไม่เห็นตัวเองมันจะไปเห็นแต่อันอื่น มันจะไม่เห็นเลย มันจะพยายามเอาตัวนี้ไปทำ เห็นไหมสมมุติว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวเจตนาที่ เป็นตัวที่มันกำลังทำนู่นทำนี่อยู่ เห็นไหมเวลาเรากำหนดลมมันก็มีผู้ทำอยู่เห็นไหม เป็นผู้กำหนดอยู่เนี่ย เป็นผู้รู้อยู่เนี่ยเห็นไหมเป็นผู้ปฏิบัติอยู่เป็นผู้ละอยู่เนี่ยเห็นไหม เป็นผู้ละเพลินอย่างนั้นละเพลินอย่างนี้เอาแหละ ด่านสุดท้ายต้อง มาเห็นผู้ละให้มันได้นะใครล่ะเป็นผู้ละความเพลิน ใครล่ะเป็นผู้ปฏิบัติ ตรงนี้ต้องเห็นมันนะถ้าไม่เห็นโวยโดนมันปั่นหัวนะ ถ้าละได้แล้วมันก็มาภูมิใจทีเนี้ย เอาเปลี่ยนตัวตนซ้อนเข้าไปอีก ภูมิใจว่าบางทีเห็นไหม บางคนหลงรู้เลยนะ หลงรู้ เขาเรียกว่าหลงรู้ มันจะเป็นอย่างนั้นคิดว่าตัวเองรู้มันจะเป็นอย่างนั้น ไหนได้ไม่ทันมัน ไม่ทันมัน เนี่ยด่านสุดท้ายเนี่ยสำคัญนะ ผู้ละผู้วางนั่นต้องมาวางผู้ละ ต้องมาเห็นผู้ละผู้วางให้ได้ ใครแหละเป็นผู้ละใครแหละเป็นผู้วางนี่ตรงนี้สำคัญมากด่านสุดท้าย เนี่ยบางคนมาติดแงกอยู่ตรงนี้เอาแล้วมานะทิฏฐิมันไม่ลดเลยสิ มันจะเป็นอย่างนั้นมันไม่ลด พูดธรรมะตาดำตาแดงเลยนะบางคน มาหลงตรงนี้ จริงๆจังๆไปเลยนะมันไม่รู้สึกตัวเลย มีแต่เอา อันนั้นแหละไปหาทำนั่นทำนี่อยู่ ไปหาละเพลินนั่นละเพลินนี่อยู่ไม่เห็นมันเลย ใครจะมาเห็นมันได้เนี่ยโอ้ไม่ใช่ธรรมดานะเราเนี่ยมันเป็นทาสมันตั้งนานแล้วนะ เป็นทาสให้มันหลอกปั่นเราเป็นทาสให้หลอกปั่นไปทางดีบ้างหลอกปั่นไปทางไม่ดีบ้างเงี้ย ถ้ามาทางธรรมก็ยังดีอยู่ แต่ก็ต้องมารู้มันด้วยใครอ่ะเป็นผู้ปล่อยวาง ต้องรู้ตัวเองให้มันได้ คำว่าเราความรู้สึกว่าเป็นเรา มันจะแฝงอยู่กับตรงนั้นแหละผู้ละนั่นแหละ นะ ผู้ละผู้พยายามทำอยู่นั่นแหละ อาตมาค้นคว้ามานะ ตั้งแต่อาตมาบวชมาอาตมาพยายามหาอยู่อะไรมันเกิดจากที่ไหนกันแน่วะก็เลยว่า ทำไมมันไม่แล้วไม่จบไม่สิ้นสักทีก็เลยว่ามันตัวเองละได้ก็ยังแฝงไปด้วยความหลงอยู่ เราก็เลยว่าโอ้ นี่มันอยู่ใกล้ที่สุดเลยอยู่ใกล้จน คนมองไม่เห็นเนาะจนมองไม่เห็นจนตา ถ้าไม่มีปัญญาจริงๆเนี่ยมองมันไม่เห็นนะเพราะรู้สึกว่ามันเป็นเราอยู่ตลอดเพราะเราเอามันไปทำอยู่ตลอดเอามันไปละนั่นละนี่อยู่ตลอดนี่ โดนเหมือนมันประกบอยู่ด้านหลังเราอยู่ตลอดเลย เราก็เลยว่าโอ้ยทำไมวะ มันค้นคว้า ยอกย้อนมีสติยอกย้อนกลับไปกลับมาทบทวนไปทบทวนมามาเห็นมันนี่แหละมาเห็นไอ้ผู้ละไอ้ผู้ปฏิบัตินี่แหละ อาตมาก็เลยโอ้ยกูเห็นมึงแล้วเนี่ยเข้าใจแล้วทีเนี้ย มันก็เลยไม่ได้สงสัย ว่ามันเกิดจากที่ไหนเลยทีเนี้ย มันเกิดจากตรงนี้หมด กุศลก็เกิดจากตรงนี้อกุศลก็เกิดจากตรงนี้ แล้วดับไปก็ดับตรงนี้ นะ ตรงนี้ก็ดับ ส่วนมากเรามันไปหาไล่ปิดสวิตช์ มันไม่เห็นคันเอาใหญ่ <laughs> คันเอาใหญ่คือตรงนี้แหละ ตรงไอ้ผู้เข้าไปละนั่นละนี่นี่แหละ คันเอาใหญ่มันตรงนี้ แต่เราไปหาไล่ละแต่เรื่องย่อย ไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปหาไล่ละ แต่ตรงที่มันไอ้ผู้หาไล่ละนี่เราไม่เห็นมันเลยนี่ เนี่ยไอ้ผู้ที่หาไล่ละ อารมณ์ เราไม่เห็นมันเลย แต่เราพยายามที่จะไปละอารมณ์ที่มันคิดนู่นคิดนี่ใช่ไหม แต่ผู้อะไรเราให้หาไล่ละนั่นนะ เห็นมันหรือยัง นี่อยากให้เข้าใจทั้งหมดทั้งมวลเลยนะ ถ้าเข้าใจตรงนี้ได้ โอ้ยโยม โอ้ย จะรู้สึกว่าตัวเองโง่มาตั้งนานเลยนะ มันจะเป็นอย่างนั้น